เดี๋ยวเบลจะให้แฟนคลับช่วยเลือกสีผมให้เบลนะคะ วันนี้ที่นี่สั่งข้าวได้ไหมคะ
온슈카이 다가온 슈카다 어머.
สวัสดีค่ะ Bebell ค่ะ ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ ก็เบลจะมาทำ vlog เกี่ยวกับความสวยความงามนะคะ มีคนขอมาว่าอยากให้พี่เบล vlog หนึ่งวันนะคะ ไปทำผมทำนู่นทำนี่แบบว่าเสริมสวยตัวเองหนึ่งวันนะคะ วันนี้เบลก็มีโอกาสได้ทำนะคะ เพราะว่าวันนี้เบลจะไปเติมโคนผมนะคะ ทุกคนแอบคิดว่าจะทำสีผมอื่นดีไหมหรือว่าจะสีนี้ดีนะคะ เดี๋ยวเบลจะให้แฟนคลับช่วยเลือกสีผมให้เบลนะคะ วันนี้แล้วก็วันนี้นอกจากทำผมแล้วเบลก็จะมีทำเล็บนะคะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ร้านที่เบลทำผมก่อนนะคะไปทุกคนตอนนี้เรากำลังจะถึงร้านแล้วนะคะตื่นเต้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลง story ให้แฟนคลับเลือกนะคะว่าเราจะทำสีผมอะไรดีนะคะ เข้าร้านก่อน ทุกคนเราอยู่ในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับเลือกสีผมให้เรานะคะ เรามีสองสีก็คือสีที่อ่อนกว่าสีนี้แต่คล้ายๆแบบนี้นะคะ กับสีชมพูนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลง story ให้แฟนคลับของเราเลือกกันนะ
A few moments later.
เดี๋ยวฟอกคนเสร็จเดี๋ยวจะมาดูโพลนะคะว่าเขาเลือกอันไหน อันนี้ลง story ไปแล้วนะคะ ทุกคนเขาแบบว่ามีขนมเสิร์ฟให้ด้วย อันนี้อร่อยมากนะคะ มันคือน้ำฮันนี่ยูจานะคะ มันคล้ายๆส้มยูสุอร่อย
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อันนี้แบบอร่อยมากทุกคน ที่นี่เขาจะแบบว่ามีเมนูว่าพวกน้ำขนมให้ เดี๋ยวรอฟอกโคน ตอนนี้เราจะมาทำเล็บด้วยนะคะ มันก็ทำผมไปด้วยทำเล็บไปด้วยนะคะ
อันนี้เราจะทิ้งไว้ทั้งหมด สี่สิบ นาทีก่อนนะคะ
ตอนนี้เราได้ผลโหวตนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้คนแบบโหวตเยอะมากลงไปแบบว่าชั่วโมงเดียว แต่เราจะทำสีชมพูกัน อันนี้ทรีทเมนต์ผมก่อนใช่ไหม
ที่เป็นเกาะผมก่อนค่ะ แล้วเราค่อยมาล้างสีผมอีกรอบนึงเพราะตรงช่องปลายยังมีติดส้มอยู่
ล้างสี
เพราะสีที่หนูเลือกวันนี้เป็นสีชมพูเนาะ
ได้
มันถ้าเวลาลงต้องไม่มีส้มเลย ถ้ามีส้มแล้วสีมันจะเพี้ยน
อ๋อได้เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเราจะทำสีชมพูนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าอีกสิบวันนะคะ มันจะเฟดเป็นสีนี้ค่ะ อีกสีหนึ่งที่แบบว่าเอามาให้แบบเลือกอะเขาบอกว่าเฟดแล้วจะเป็นอีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย คนดูก็โหวตแบบให้ทำสีชมพูพอดี ก็พอดีเลยทำสีชมพูก่อน แล้วเฟดแล้วก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ทรีทเมนต์อยู่นะคะ เพราะว่าเวลาแบบทำเพิ่มมันจะได้แบบว่าผมไม่เสียนะคะทุกคน ที่นี่ดีมากคือแบบผมแบบไม่เสียเลยอะแบบคนถามเยอะมากว่าแบบว่าทำที่ไหนทำไมผมไม่เสีย ก็ทำที่นี่นะคะ มันดีมาก หน้าเหมือนอะไรสักอย่างหน้าเหมือนเด็กอะ
A few moments later.
อันนี้คือล้างสีเหรอคะ หรือว่าฟอกคะ
ล้างสีช่วงปลายค่ะที่เคยแจ้งไปตอนแรกว่ายังมีส่วนสีเป็นสีส้มๆอยู่นะคะ
แล้วอันนี้อะ
ก็ปรับโทนอีกรอบนึงเพราะว่าโทนตอนแรกมันดำมากมันต้องปรับสองรอบนะคะเพื่อจะไม่ให้มีที่ส้มๆเลย
อืม อันนี้เท่ากับฟอกกี่รอบอะคะ
ก็โคนนะคะสองรอบแล้วก็ล้างสีปลายหนึ่งรอบนะคะ
อืม เขาบอกว่าประมาณสามชั่วโมงนะคะ ที่นี่สั่งข้าวได้ไหมคะ
สั่งได้ สั่งแก๊ปฟู้ดสั่งฟู้ดแพนด้ามาทานได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แถวนี้อะไรอร่อยอะ <laughs> ทุกคนเราสั่งข้าวมากิน เป็นข้าวกะเพรานะคะ ถ่ายให้ดู คือจะบอกว่ากลิ่นกะเพราแรงมากทุกคน
นี่เป็นประกาศฉบับสุดท้ายของกรมอุตุนิยมวิทยาที่เกี่ยวข้องกับพายุโนอึลนะครับ ออกประกาศมาเมื่อประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครับว่า
ทะลักเข้าท่วมห้าหมู่บ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนนะคะในเขตพื้นที่ตำบลปากจันอำเภอกระบุรี
ตั้งแต่บ่ายแล้วที่พายุระดับสองซึ่งตอนนั้นเป็น depression
คนเดี๋ยวตอนนี้เราจะลงสีชมพูแล้วนะคะทุกคน หัวเหม่งหรือว่าผมมันขาวนะ ลงสีชมพูก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะลงสีแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะถ้าได้ก็ล้างนะคะแล้วก็มีทรีทเมนต์ปิดท้ายที่เตียงอีกห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม ผมเสียไหมคะ
ตรงปลายๆค่ะมันจะพันๆกันนิดนึง
<laughs> อ่า งั้นหนูเล็มปลายออกหน่อยหนึ่งดีไหมอะพี่ว่า
นิดนึงก็ได้นะ
ดีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นหนูเล็มปลายออกได้ละกัน
เล็มๆเนาะแต่งทรงนิดหน่อยเนาะ
ค่ะ คนดูก็ทำเล็บ อันนี้เป็นเล็บต้อนรับคริสต์มาส ไม่รู้อยู่ถึงไหม <laughs> ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ล้างได้แล้วเหรอคะ
ได้
เย้
เดี๋ยวเชิญล้างผมนะคะ
ค่ะ ไปล้างผม ม่วงเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็ทรีทเมนต์แล้วก็เสร็จแล้ว
ที่เมนที่เตียงแล้วก็เสร็จแล้วค่ะแล้วก็หนูจะตัดแต่งทรงด้วยใช่ไหม
เอาแบบว่าเล็มผม
แค่เล็มๆช่วงปลายๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ตื่นเต้น
อ่ะแกล้ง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 อ่ะแกล้งแกล้งเผลอ
ทุกคนเดี๋ยวมันจะเฟดเป็นสีชมพูนะคะ ตอนนี้เขาทำให้มันเข้ม แล้วพอสระมันก็จะเป็นสีที่ทุกคนโหวตนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งเศร้าใจไปนะว่าเราขี้โกง <laughs> เราไม่ได้ขี้โกงนะ ใช่ไหมพี่หนูให้พี่ดูสีชมพูเนาะ
สีชมพูค่
อ๋อ
เห็น
ะ
ไม่เขาเรียกว่าสี
ไหม
fade ใช่ไหมพี่รอ fade
ใช่ค่ะ
มึงเหมือนโรเซ่เลยอะ
นะเดี๋ยวกูก็โดนด่าใน ฉันทำเล็บด้วย
ไหนดูไหนโชว์ดิเฮ้ยสีนี้สวยขับผิวมากเพื่อนเออสีแดงคริสต์มาสเอาแคปชั่นกูดิพูดดิ
คริสต์มาส or kiss me on Christmas
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
เรานี่ทำสีผมเก่งเนาะ
ก็มีบ้างไม่คือคือเขาเรียกว่าหา
กันถือว่าเป็นโรค
<laughs> ชมพูน้ำเงินต้องมีสีอะไรต่อคะช่างถ้าเป็นชมพูกับน้ำเงินแล้วต้องมีอีกคนนึงเป็นสีอะไรคะ
ถ้า
สีอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นสีเขียว
มึงถ้าสมมติเราแก่แล้วเรานอนเตียงข้างกันมึงว่าเราเป็นโรคอะไร
โอ้ยพูดยากเลยกูน่าจะตายก่อนว้าวอุ้ยสวยมึงเหมือนเคป๊อปเลยอะ
เดี๋ยวกูไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
อืมขึ้น stage ขึ้น stage อุ้ยมึงสวย
กูว่าชุดชุด
<laughs> สวยขนาดนี้ไม่มีแฟนวะทำทรงนี้สวย
หืม
ไม่หันมาเออแกงแกงสะบัดผมช้าๆพี่แกนใส่ซาวด้วยค่ะ
หน้ากูเซ็กซี่มากเลยเสร็จแล้ว
เอาแบบจริงๆป่ะในกล้องคือมึงเรืองแสงสัตว์อะเบลหมุนดิมึงมึงเรืองแสงมากอะสวย
มึงไม่กูอยู่ใต้แสงไงกูจะไม่เรืองแสงได้
เราไปไหนต่อไปไหนต่อก่อน
ไปกินข้าวไง
พากูไปกินข้าวอีกแล้ว
เออขอบคุณนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอตรงที่กินข้าว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
Fifteen minutes later.
ทุกคนหลังจากที่เราทำผมเสร็จนะคะเราก็มาหาอะไรกินอย่างเป็นทางการนะคะก็ร้านที่เบลไปทำก็เดี๋ยวขึ้นไอจีไว้ให้นะคะก็เป็นร้านที่ทำผมทองนะคะซึ่งเขาทำดีมากแล้วก็ผมไม่ค่อยเสียนะคะทุกคนทั้งๆที่แบบว่าผมเบลมันแบบว่าค่อนข้างที่จะแห้งโคตรๆนะคะก็ใครอยากทำก็ลองสอบถามไปได้นะคะเรื่องแบบกัดสีนู่นนี่นั่นก็ดีมากแล้วก็ร้านเป็นร้านเกาหลีนะคะเหมือนเจ้าของเป็นคนเกาหลีนะคะทุกคนก็มีแบบคนดูเป็นคนเกาหลีช่วยแบบดูสีดูนู่นดูนี่ให้เรานะคะนั่นแหละค่ะตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรกินกันนะคะ
เดี๋ยวเบลกูถามหน่อยอยากกินอะไรเบาๆ
ใช่
เบาๆของมันเบาๆเบาจัด
มึงรู้นะกูอะนะเพิ่งสระผมมาแล้วกูก็มาปิ้งย่างแล้วเสร็จแล้วกูก็ทำงานกูไปฟิตเนสต่อ
มึงสีผมแล้วถ้าอยู่ใกล้กันมันดูไอ้นี่มากเลยนะเว้ยมันดูดูดสีกันมากเลยอะ
ผมกูแบบทำแล้วดูเปรี้ยวมากเลยอะค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินแล้วอันนี้ก็เป็น vlog หนึ่งวันในการทำสีผมของเบลนะคะมันอาจจะดูน่าเบื่อไปหน่อยนะเพราะว่าแบบว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะทุกคนคือ
เอานั่นมาโชว์เอานั่นมาโชว์รูปนั้นน่ะรูปนั้นน่ะ
รูปไหน
รูปรูปคู่กับลูกอะ
เฮ้ยโชว์อะไรล่ะโชว์ยังไม่ได้
อ๋อรูปคู่กับลูกโชว์ยังไม่ได้เหรอ
เออ เออต้องต้องแบบรอคลิปออกก่อน
อันนี้สรุปอันนี้ออกไปก่อน
ออกหลังทุกคนฝากไปติดตามน้องโบลาด้วยนะคะ
ซูมหน้า โอ้น้องโบราเขาเกินอ่ะเออเห็นแล้วน้องน่ารักหน้าเหมือนเบลเลย
ทุกคนก็ฝากติดตามน้องโบราแล้วก็ Bebell ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะบ๊ายบาย